ทองคำเนี่ยมันเป็นรูปแบบของ
ค่ะ
Cup and Handle ขนาดใหญ่ ฉะนั้นทองคำก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ครับ เพราะว่าทำจุดต่ำสุดยกสูงขึ้น ทำจุดสูงสุดยกสูงขึ้น
ความเสี่ยงเรื่องด้านสงคราม เรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐ ทั้งสองประเด็นนี้ค่ะ มันมีผลต่อทองคำมากหรือน้อยแค่ไหนบ้างคะพี่หมอ
ตัวทองคำเนี่ยขึ้นได้เนี่ยเพราะว่ามีประเด็นเรื่อง de dollarization มากกว่า โอกาสที่จะเสื่อมค่าของตัวดอลลาร์ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็มีโอกาสสูงครับ การถือพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาน้อยลงของเหล่าประเทศชั้นนำเนี่ยก็อาจจะถือน้อยลง ก็อาจจะทำให้ถือตัวทองคำมากขึ้นครับ ก็ทำให้ตัวทองคำนั้นมีเสน่ห์มากขึ้นหลังจากนี้ครับ เอ่อ อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่เริ่มลงทุนทองคำในวัน ในแบบเริ่มต้นเลย แต่อาจจะ
ค่ะ
คนที่มีอยู่แล้ว ผมว่าก็อาจจะค่อยๆสะสมเพิ่มขึ้นได้ครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ
คอมเมนต์นี้ขอมุมมองเกี่ยวกับทองคำหน่อยค่ะพี่หมอว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยอาจจะบางคนอาจจะยังหวั่นๆนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นในมุมมองของทองคำล่ะคะ ตอนนี้มันมีโอกาสที่จะน่าเก็บหรือว่าน่าซื้อยังไงบ้างไหมคะ
อืม ทองคำเนี่ยเราเคยคุยกันแล้วในรายการนี้เนาะว่ามันเป็นรูปแบบของ
ค่ะ
Cup and Handle ขนาดใหญ่นะครับ เนี่ยในรูปแบบของ Cup and Handle ขนาดใหญ่ ก็คืออันนี้คือถ้วยนะครับ อันเนี้ย อันเนี้ยคือถ้วยนะครับ อันนี้
ค่ะ
อันนี้ แล้วก็อันนี้คือหูถ้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาลากเส้นขึ้นมานะครับ ก็เป็น cup แล้วก็ handle เป็นถ้วยกาแฟนะครับ แล้วก็ แล้วก็ทองคำก็เบรกขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ขึ้นมาจากบริเวณสัก สองพัน ขึ้นมา สองพันสี่ร้อย จุด เอ่อ สองพันสี่ร้อย เหรียญต่อออนนะครับ แล้วก็ แล้วก็มี pullback ลงมาบ้างประมาณสัก สองพันสามร้อย เหรียญ pullback ลงมาสัก ร้อย เหรียญนะครับ แล้วตรงนี้ก็ consolidate อยู่ ฉะนั้นทองคำก็ยังมีเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ครับ เพราะว่าทำจุดต่ำสุดยกสูงขึ้น ทำจุดสูงสุดยกสูงขึ้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ตัวทองคำก็ยังเป็นอะไรที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ อ่า เพียงแต่ว่าระยะระหว่างระหว่างทางก็อาจจะมี consolidate มีการปรับฐานหรือปรับอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับ
ค่ะแปลว่าตอนนี้ทองคำก็ยังน่าสนใจอยู่ใช่ไหมคะสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มลงทุนในวันนี้
เอ่อ อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่เริ่มลงทุนทองคำในวัน ในแบบเริ่มต้นเลย แต่อาจจะคนที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ผมว่าก็อาจจะค่อย ๆ สะสมเพิ่มขึ้นได้ครับ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ งั้นก็แปลว่าใครที่ เอ่อ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมาแล้ว ทำมาแล้วอะไรก็น่าสนใจอยู่ แต่ว่าใครที่เริ่มวันนี้ แล้วถ้าสมมติว่าวันนี้มอง มองในมุมอย่างคนที่กำลังอยากจะเริ่มเข้าวงการ เริ่มลงทุนวันนี้ค่ะ พี่หมอวิน พี่หมอวินมองว่าควรไปเริ่มที่สินทรัพย์ตัวไหนดีคะ เนาะ จะเป็นทองหรือว่าเป็นตลาดหุ้นไทยเลยดี
เอ่อ ขึ้นอยู่กับ Risk Appetite เนาะ ขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
ความ ความ ความเสี่ยงที่จะรับได้นะ เพราะตลาด
ค่ะ
หุ้นมันก็มีความผันผวนพอสมควร ตัวทองคำซึ่งเป็น Commodity ก็มีพัน ความผันผวนพอสมควร ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรารับได้ครับ ก็ทองคำก็อาจจะถือสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตก็น่าจะพอไหวครับ ส่วนหุ้น
ค่ะ
เอ่อ ใครที่มี Risk Lover หน่อยก็ สี่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตก็น่าจะพอได้ครับ แล้วก็ถือเงินสดสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ที่งั้นขอถามของพี่หมอนิดนึงได้ไหมคะว่าณตอนนี้ของพี่หมอเองถือเป็น เป็นอะไรเป็นหลัก หมายถึงว่าเน้นเป็นส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกลยุทธ์ของพี่หมอ
อ๋อ ทองคำผมถือมานานแล้วครับ ผมถือมาตั้งแต่แบบ พันสองร้อย จุด พัน เอ๊ย พันสองร้อย เหรียญ พัน ส พันหนึ่งร้อย เหรียญ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ถือมา
ค่ะ
นานแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นผมก็อาจจะไม่ได้ เอ่อ liquidate อะไรตัวทองคำไปบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ยังไม่ได้คิดจะขายไป อะไรอย่างเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
เอ่อ ตัว ตัว ตัวเงินสดมากกว่าครับ เงินสดก็อาจจะไปซื้อตัวหุ้นเสียส่วนใหญ่ครับ ในที่ ที่ผ่านมาครับ ก็ช่วงประมาณ ช่วงบริเวณ
ค่ะ
พันสามร้อย ก็ค่อย ๆ โหลดหุ้นไปครับ ค่อย ๆ โหลดนะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน เอ่อ ซื้อทีเดียวให้หมดนะครับ ซื้อ ค่อย ๆ ซื้อไปก็ ก็มีโอกาส เอ่อ หรือซื้อให้ถูกตัวก็ดีกว่าครับ
แปลว่าณตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังจะกำลังกำลังแบบว่ากำลังจะดูซื้อเพิ่มหรืออะไรก็คือพี่หมอแนะนำว่าให้ค่อยๆค่อยๆเก็บอะไรแบบนี้ถูกไหมคะ
อืม ค่อย ๆ ทยอยซื้อครับ ไม่จำเป็นที่ต้องแบบ โอ้ ฉันลงมาไม้เดียวทีเดียวจบเลย อะไรอย่างเงี้ย คง คงไม่ได้ขนาดนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างในเชิงเทคนิคพี่หมอมองว่าณสถานการณ์แบบนี้เนี่ยค่ะ เป็นหุ้นเล็กๆเก็บทีละหน่อยหรือว่าเป็นหุ้นใหญ่ไปเลยจะเหมาะกว่ากันคะพี่หมอ
เอ่อ ผมชอบ ตอนนี้ผมชอบหุ้นไซซ์ประมาณไซซ์กลาง ๆ เนาะ ผมว่าไซซ์กลางๆ
ค่ะ
ขึ้นแบบ เอ่อ SET SET ห้าสิบ เอ่อ ถึง SET ห้าสิบ ก็ได้ครับ หรือ SET ร้อย ก็ได้ครับ เอ่อ ประมาณเนี้ย ประมาณ SET กึ่ง ๆ SET สามสิบ จนถึง SET ห SET ร้อย เนี่ย ผมว่า เอ่อ ผมว่าก็น่าจะมี เอ่อ การ การขึ้นที่ดี กว่า เอ่อ ตัวใหญ่นะครับ เพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยเงิน Fund Flow ของตัว Foreign ก็ยังไม่เข้ามาเต็มที่ เอ่อ ก็ยังมีโอกาส ยังมีไม่ ยัง ยังดูไม่ ยังไม่เห็นแนวโน้มที่จะมีการเข้ามาครับ ก็ฉะนั้นหุ้นขนาดกลางที่เล่นกันเองระหว่างนักลงทุน เอ่อ สถาบันในประเทศกับ เอ่อ นักลงทุนทั่วไปเนี่ย นักลงทุนรายย่อยก็น่าจะเป็นอะไรอีก เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ
ค่ะพี่หมอค่ะ อีกหนึ่งคอมเมนต์ตอนนี้ค่ะ น่าสนใจมากเหมือนกันคือมีคอมเมนต์ที่ว่าเรื่องของความเสี่ยงเรื่องด้านสงคราม เรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐทั้งสองประเด็นนี้ค่ะ มันมีผลต่อทองคำมากหรือน้อยแค่ไหนบ้างคะพี่หมอ
อ้อ ผมว่าทอง ตัวทองคำเนี่ยขึ้น ขึ้นได้เนี่ย เพราะว่ามีปัญ เอ่อ มีประเด็นเรื่อง de-dollarization มากกว่าที่จะมีเรื่องความเสี่ยงของตัว เอ่อ สงครามหรือความเสี่ยงของ เอ่อ ทางด้านการเลือกตั้งของทรัมป์อะไรอย่างเงี้ย หรือ เอ่อ ภูมิรัฐศาสตร์ที่ ที่เกิดมาจริงๆมันก็เป็นเรื่องเดียวกันมาหมดทั้งหมดนะครับ ทั้งภูมิรัฐศาสตร์ทั้งสงครามจริงๆ
ค่ะ
ถ้าเราเอามาโยงเชื่อมกันมันก็เป็นเรื่องเดียวกันครับ เพียงแต่ว่า เอ่อ เรา เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันก็ มันก็เป็น หลักๆเลยก็คือเรื่อง de-dollarization ครับ เรื่องการเสื่อมค่าของตัวดอลลาร์ โอกาสที่จะเสื่อมค่าของตัวดอลลาร์ไปเรื่อยๆก็มีโอกาสสูงครับ
ค่ะ
เอ่อ การถือพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาน้อยลงของเหล่าประเทศ เอ่อ ชั้นนำเนี่ยก็ ก็อาจจะ น้อย ก็อาจจะถือน้อยลง ก็อาจจะทำให้ถือตัวทองคำมากขึ้นครับ ก็ทำให้ตัวทองคำนั้นมีเสน่ห์มากขึ้นหลังจากนี้ครับ
ใช่ค่ะพี่หมอ วันนี้อันนี้มองในมุมมองของคนที่อ่ะสมมุติว่าอย่างเฟิร์นเองหรือว่าหลายๆคนที่จบใหม่มาแล้วก็กำลังเข้าสู่วงการนี้เหมือนกัน อยากจะขอไอเดียอย่างเรียกว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็คร่ำหวอดในวงการนี้อย่างพี่หมอวินนิดนึงค่ะว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้เนี่ยจะลงทุนแต่ว่าอาจจะยังกลัวเพราะว่ามีหลายคนที่มองว่าโหการลงทุนในหุ้นนี่มันก็เหมือนกับการพนันนิดนึงพี่หมอมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
อ๋อ มันเป็นความคิดของคนสมัยก่อนมากๆอะครับ สมัยตั้งแต่ผมลงทุนใหม่ๆเนาะ สมัยเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน เขาก็คิดกันแบบนี้ครับว่านักลงทุน ว่าคือการเล่นหุ้นก็คือการพนันครับ เพียงแต่ว่าถ้าเรา ถ้าเราลงทุนให้เหมือนกับการลงทุน มันก็จะไม่เป็นการลงทุนที่เหมือนกับการพนัน มันเป็นแค่เส้นบางๆครับ ถ้าเรา ลงทุนโดยแบบ ซื้อเช้าขายเย็น เอ่อ ลงทุนแบบ day trade ลงทุนแบบที่ใช้ระยะเวลาที่ต้องกำหนดระยะเวลาชัดเจน หรือลงทุนในหุ้นที่เป็นหุ้นเก็งกำไรขนาดเล็ก เป็นหุ้นที่ไม่มีปัจจัยพื้นฐาน พวกนี้คือการพนันทั้งนั้นนะครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราลงทุนในหุ้นที่เราเข้าใจ เราเข้า เรารู้จัก และเราสามารถที่จะถือมันได้เหมือนเปรียบเสมือนเราถือ เอ่อ เราถือครองบริษัทที่ดี แล้วก็มีเงินปันผลมาให้เราเนี่ย ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีครับ อย่างเช่นในปีนี้เนี่ยหุ้นอย่างอาหารสัตว์เลี้ยงก็ถือว่าเป็น หุ้นที่เติบโตจากต้นปีเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ year to date เนี่ยขึ้นมาประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่จังหวะที่ตลาดลดลงกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ดีในชิ้น ที่ดีแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นก็ต้องอยู่ที่เราเลือกครับว่าเราจะเลือกลงทุนหุ้นแบบไหน เอ่อ เราจะเลือกลงทุนหุ้นลักษณะไหน แล้วก็เราจะมาบริหารจัดการพอร์ตเนี่ย เอ่อ ให้เป็นแบบการพนันหรือเป็นแบบการลงทุนครับ
แล้วถ้าอย่างตอนที่ที่พี่หมอเริ่มอย่างเงี้ยค่ะพี่หมอมองว่าสมมติอะอย่างวันนี้ฟอนจะเริ่มก็ได้หรือว่าทุกคนจะเริ่มอย่างเงี้ยค่ะ ควรจะจับตัวไหนหรือว่ากลุ่มไหนในในสถานการณ์แบบนี้ดีคะพี่หมอ
อย่างแรกอยากให้ไปศึกษาก่อนนะครับ อยากให้ไปศึกษาเยอะๆก่อน เอ่อ ลง ลงก่อนจะลงทุนก็ต้องศึกษาก่อนครับ อาจจะมี เข้าไป เอ่อ ดู บทวิเคราะห์ของนัก ของนักวิเคราะห์ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปดูว่าเราเข้าใจบริษัทนี้ถ่องแท้แค่ไหนครับ แล้วเราก็เข้า ค่อยๆเข้าไปในธุรกิจที่เราชอบก่อนครับ เอ่อ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อย เอ่อ มาศึก ค่อยมาศึกษาเทคนิคประกอบด้วยก็ได้ครับว่าจุดที่เราซื้อเนี่ยเป็นจุดที่แพงหรือยัง เป็นจุดที่มีโอกาสเติบโตไหม มีโอกาส เอ่อ เป็น เอ่อ มีความเสี่ยงกับ เอ่อ กับ โอกาสผลตอบแทนที่จะได้เนี่ยต่างกันแค่ไหนครับ หรือมี risk reward ต่างกันยังไง พวกนี้เป็นอะไรที่เราต้องตอบตัวเองได้ตลอดครับว่าในทุกๆไม้หรือทุกๆครั้งที่การลงทุนเนี่ย risk reward ในการที่เราจะลงทุนเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนครับ